บางทีชะตากรรมของเราก็จบลงง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยู่ในโลกของ Ghost of Tsushima ก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับ เอาละครับวิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Ghost of Tsushima episode ที่ 14 และเราก็จะกลับเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักกันแล้วนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของ EP นี้คือการเดินทางมายังค่ายของชิมุระ หลังจากที่ได้ทำภารกิจทั้ง 3 อย่างที่ได้รับมอบหมายจนลุล่วงแล้ว จึงก็ได้พบหน้าลุงอีกครั้ง
それは己の腕の一部。おお、酒井、よくやったな。お前の働きで
เป็นเพราะความทุ่มเทของเจ้า
城を奪えるだけの兵が集まる。
เราจึงมีกองทัพสำหรับบุกยึดปราสาทของข้าคืน
後ほどユナにお会いください。
ข้าบอกท่านแล้วว่ายูนะต้องทำสำเร็จ
褒美の支度は済ませてある。
ข้าจัดแจงเรื่องรางวัลตอบแทนให้นางแล้ว
本土からの遠兵がじき島に着く。
กองทัพของท่านโชกุนจะมาถึงในไม่ช้า
だがその前に
แต่ว่าก่อนจะมาถึง
早馬が届いてる。
เราต้องคลี่คลายปัญหาใหม่ซะก่อน
石膏がハーンの下地を手に入れ
สายสืบของข้าชิงจดหมายคำสั่งของข่านมาได้
竜蔵に当てたもの。
มันเขียนถึงริวโซ
菅笠衆が我が陣に攻め入るようだ。
ทหารรับจ้างของมันตั้งท่าจะตีกระหนาบเรา
竜蔵は今どこに？
ท่านรู้ไหมว่าตอนนี้ริวโซอยู่ที่ไหน
この近く、
ไม่ไกล
高野山。
มันอยู่ที่ป้อมโคยะซัง
お前が行かずともよいのだ。
เจ้าไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับมันเองหรอก
かつての友です。
เขาเป็นเพื่อนของข้า
私が切らねば。
ข้าจะจัดการเขาเอง
では任せよう。
ทำเรื่องที่ต้องทำเถอะ
こちらは戦支度を済ませて。
กองทัพของเราจะพร้อมรบเมื่อเจ้ากลับมา เอาเลยครับ แล้วก็บทเรื่องราวของในตอนนี้นะครับ มีชื่อตอนว่าพิพากษาด้วยเลือด
ユナも来るやもしれん。
ยูนะน่าจะอยากมาร่วมด้วย ฉะนั้นเราก็จะต้องไปเจอยูนะกันก่อนออกเดินทางครับ แต่ถ้าว่าคราวนี้หญิงสาวจะตอบเราว่ายังไงบ้างมาลองดูกันต่อเลยครับ
全部は無理だからね。何を置いてきゃいい？いろんなもんだよ。火事の
行くのか。
เจ้าสองคนจะไปจากที่นี่
志村様のおかげさ。
ลุงเจ้ารักษาคำพูด
明日の夜明けには船を出せる。
เช้าวันพรุ่งนี้เรือของเราจะออกจากท่า
今一度力を借りたい。
ข้าต้องให้เจ้าช่วยเป็นครั้งสุดท้าย
竜蔵が高野山砦に潜んでおる。
ข้าเจอริวโซซ่อนอยู่ที่ป้อมโคยะซัง
無理だ。
ข้าช่วยเจ้าไม่ได้
悪く思わないで。
ขอให้เจ้าเข้าใจทีเถอะ
こればっかりは頼みを聞けない。
ทั้งชีวิตข้าตรากตรำเพื่อสิ่งนี้
腹を空かせたまま
ข่มตานอนทั้งที่ท้องกิ่ว
必死に金を集めてきたのは
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายให้เราพี่น้องมีเงินพอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แผ่นดินใหญ่
本土で生き直すためなんだ。棒には触れない。
ข้าจะล้มเลิกเอาตอนนี้ไม่ได้
急に立たずとも
ข้าก็ไม่ได้ขอให้ล้มเลิก
竜蔵を撃ってから
เจ้าช่วยข้าปราบริวโซ
出立すればよかろう。
แล้วข้าจะจัดการเรื่องข้ามฟากเอง
これはあんたの戦だろ。
นี่มันศึกของเจ้าจิน
巻き込むな。
ไม่ใช่ของข้า
私は
ข้าก็แค่
タカと新しい地で生きていかなくちゃ。
เราสองคนแค่ต้องการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
ならば止めまい。
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไม่ขวางเจ้า
面倒をかけたな。
ขอบคุณนะยูนะ
礼を言う。
สำหรับทุกๆอย่าง หวังว่าเจ้าจะพบความสงบสุขนะ
安らげるよう願う。
あんたも。
เช่นกัน
酒井様。
นายท่าน
ユナの言うことを聞き
ฟังคำที่เจ้าไว้เถิดทากะ นางจะดูแลเจ้าเอง
励むのだぞ。
はい、では
ลาก่อนขอรับ
お達者で。
ท่านซาไค
夜風に紛れて
ข้าจัดการคนเดียวได้
一人で打つさ。
เร้นกายภายในยามราตรี เอาละครับ คราวนี้ยูนะจะไม่ได้ร่วมทางไปกับเราคุณผู้ชมครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนเพื่อนก็คือออกจากค่ายของท่านชิมุระกันก่อน
待っていろ、竜蔵。
ล้างคอรอไว้เลยริวโซ รับรองว่าได้ปะกันแน่ การเดินทางของจินมีเป้าหมายก็คือป้อมโคยะซังคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเมื่อไปถึงสถานการณ์จะเป็นยังไงมาดูกันต่อเลยครับ
高野山砦、裏切り者の住処。
เบื้องหน้าเราคือป้อมโคยะซังแหล่งกบดานของคนทรยศ
砦を探るか。
สำรวจดูก่อนดีกว่า เอาละครับ ก็ช่วงเวลาเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนให้เลยนะคุณผู้ชม
もう来ねえ。
นั่นมันทหารมองโกแค่กลุ่มหมวกฟางยังไม่ซวยพออีกเห
我が物顔でのさばっておれ。
酒井様、
รอ ท่านซาไคช้าก่อน
お待ちを。
เดี๋ยวพวกมันก็จับได้
見つかるぞ。
お一人では無謀です。
หรอก ข้าจะไม่ยอมให้ท่านสู้เพียงลำพัง
姉さんが行かないなら
ถ้าอยู่นะไม่ไปกับท่านเช่นนั้นข้าก็ต้องไป
せめて俺が。
これは戦なのだぞ。
เจ้าไม่ได้ฝึกมาเพื่อการนี้
共に立ち上がり
ท่านบอกไว้ที่ยาริกาวะว่าเราช่วยบ้านเมืองได้ถ้าสู้เคียงข้างกัน
島を守ろうと誓ったではありませんか。でしょう、クロード様。
ข้าขอสู้เคียงข้างนักรบปีศาจขอรับ
蒙古とは戦わせるぞ。
ข้าให้เจ้าสู้พวกมองโกไม่ได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
もし何かあれば。
ならば敵の目を引きます。
อย่างน้อยก็ให้ข้าดึงความสนใจเถอะขอรับ
幾人か連れれば
ล่อพวกมันบางคนออกมา
戦いやすいでしょう。
ช่วยลดความเสี่ยงให้ท่าน
わかった。
ก็ได้
ただし追われたら直ちに本陣に逃げ込め。
แต่ถ้าพวกมันไล่ตามเจ้าหนีกลับไปที่ค่ายให้เร็วที่สุดนะ
決してしくじりません。
ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังขอรับ
では、そろそろ行くぞ。
ไปได้เลยข้าจะลงมือแล้ว ดังนั้นแผนการของเราก็คือรอให้ทากะนั้นเบี่ยงเบนความสนใจให้กับเราก่อน และเมื่อศัตรูไล่ตามทากะไป เราก็จะใช้โอกาสนี้ในการลอบเข้าไปในค่ายของศัตรูนั่นเองครับ
ついてこい、汚い野良犬ども。志村様に所在を告げてやる。お侍が押し寄せてくるぞ。みんな一網打尽にされてしまえ。
ดูท่าแผนล่อเสือออกจากถ้ำของทากะน่าจะได้ผลคุณผู้ชมครับ ซึ่งในตอนนี้จินจะต้องใจเย็นแล้วก็รอไปก่อนอีกสักพักหนึ่งให้พวกทหารออกไปมากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยลอบเข้าไปครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วละครับ ตอนนี้แล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าศัตรูไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีบางคนที่ยังลาดตระเวนอยู่ และเพื่อให้การดำเนินเดินทางนั้นราบรื่น ผมก็จะถือโอกาสกำจัดพวกมันไปทีละคน เฟสที่ 1 จบไปแล้วครับ เก็บไป 4 ราย ต่อไปจินก็จะเข้าไปยังโซนที่ 2 ของค่ายแห่งนี้ครับ ณ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 เส้นทางคุณผู้ชมครับ จะไปทางหน้าเลย หรือว่าจะอ้อมมาทางขวามือที่มีบันไดพาดอยู่เอาไว้ และผมก็เลือกทางบันไดนะครับ เพราะว่าน่าจะปลอดภัยกว่า ขึ้นมาแล้วก็จะมีบ้านอยู่ตรงหน้าเราหนึ่งหลังนะครับ ผมก็จะเข้าไปแล้วก็หาโอกาสกำจัดศัตรูจากด้านในแบบนี้ ทว่าการตายของศัตรูก็ trigger ให้ทหารมองโกลที่เหลือเข้ามาตรวจสอบดูครับ แล้วเราก็จะใช้โอกาสนี้กำจัดพวกมันไปพร้อมกัน เพราะว่าประเด็นในแง่ของเนื้อเรื่องก็คือเมื่อเราข้ามผ่านไปได้แล้ว จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นด้วยครับ แต่ว่ามันคืออะไร ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
龍蔵。
待ってたんだぜ。
なぜ来たかわかるな。
ああ、居所はあえて漏らしたからな。ハーンと会ってくれ。
聞く耳は持たん。よくも裏切ったな。
島を守りたくないのか。切り合う意味なんてないんだぞ。
いや龍蔵、意味はある。
酒井様、酒井様、目を開けてください。
タカ、なぜだ。
あまりに遅いので何かあったかと思い助けに来たんですが、見つかって。
まずい、逃げなければ。
ここで死ぬんでしょうか。
諦めてはならん。縄をほどけ。少しでも緩まれば。タカ、耐えるのだ。
喉が渇いたろう。
馬乳酒、馬の父の酒だ。我が愛馬のな。昨日足を折ったゆえ、兵に食わせてやった。情けより実を取る。我らは似ていると思わんか？
俺は武士だ。
いや、一介の武士ではなかろう。クロウドだ。下るよう民を説き伏せろ。さすれば兵を引く。
己に従う気はない。
その言葉、志村からも聞いた。戦が終わるというのに。
もうこの苦物にはならぬ。
誉れ高き一族の中で、日陰の身となる辛さよくわかる。英雄となるべき我らがその機会すら得られぬ。
クロードは英雄だ。
聞いたか？民は己に従う。なぜ救ってやらんのだ。
同士討ちをさせる気か。龍造のように。だが無駄だ。
ああ。さすがはクロウド。こやつの身は案じておらぬか。うん。殺せ。逃がしてやる。うん。うん。
逃げよ。
己のせいで死んだぞ。また選ばせてやる。今度は過つなよ。
ถ้าให้ไล่เรียงกันตั้งแต่แรกก็คือ นี่เป็นแผนการที่ล่อจินให้มาติดกับ เพื่อที่ข่านจะได้เจรจากับตัวเอกอีกครั้งหนึ่งโดยเป้าหมายก็เพื่อให้จินนั้นสวามิภักดิ์ต่อตนเพราะขุนศึกชาวมองโกนั้นเชื่อว่าจินก็เปรียบเหมือนชิมุระครับที่สามารถโน้มน้าวชาวญี่ปุ่นที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ร่วมมือกับตนได้ทว่าในท้ายสุดแล้วพระเอกของเราก็ไม่ยอมร่วมมือ ทากะที่ย้อนกลับมาเพื่อช่วยเหลือพระเอกของเราแต่ว่าก็ถูกจับด้วยเช่นกัน ชะตากรรมของทั้งคู่ก็เลยต้องจบลงแบบนี้ครับ ทากะนั้นถูกสังหารต่อหน้าจิน โดยที่เขานั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย
どこだ？
ช่วงเวลาก็ได้เลยผ่านนะครับ พระเอกหมดสติไป และเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็ปลดตัวเองออกจากเชือกได้สำเร็จ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาชุดเกราะและอาวุธของเราให้เจอ สวมใส่มันกลับคืนแล้วก็แก้แค้นศัตรูให้สาสมที่สุด
殺してやる。誰が相手だ。裏切り者ども！死をもって償え！どうかでバカの敵だ。裏切り者。
กำจัดแก๊งหมวกฟางทั้งหมดลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกจากที่นี่ แต่ว่าณบริเวณทางออกจินจะได้เจอกับใครบางคนเข้าที่ติดตามมาถึงพอดี และแน่นอนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจะมีผลต่อตัวละครคนนี้อีกด้วย
ジン。
ユナ。
さっきハーンと竜蔵を見かけた。タカはどこ？いるんだろう。あんたを追うって文があったんだ。どこなの？なんで？嘘だ！タカ！
ユナ、待て！
タカ！なんで行っちまったのさ。私に黙って。
お主に追いつこうとしたのだ。
クロードに憧れてたからだ。どうしてついていかせた。
戻るよう言ったが、どうしてもと聞かず。
この子らしい。
行くぞ。
ここには置いてけない。
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นทั้งโศกนาฏกรรมของยูนะ แล้วก็เป็นเรื่องลำบากใจของจินเช่นกันนะครับยังไงก็ตามสิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ก็คือกำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุด แล้วก็ถล่มค่ายแห่งนี้ให้ย่อยยับ
済んだな。菅笠衆は終わりだ。あとは龍造。
殺してやる。ハーマン。
今は次に備えよう。
タカを埋めなくちゃ。
手伝おう。タカを巻き込む気はなかった。すまぬ。
いい暮らしをさせてやるって誓ったのに。悪いのは私、あんたじゃない。
違う。ハーンや龍造、島を奪った猛虎のせいだ。生かしてはおけぬ。タカの仇を討つぞ。
島を出る理由はもうない。行くあてもやることも。だから残る。戦うよ。
まずは本陣に戻りしばし休め。後で会おう。
タカの最後、どうだった？
もののふであったぞ。
มาถึงตรงนี้เรื่องราวโดยสรุปเพิ่มเติมก็คือกลุ่มหมวกฟางนั้นล่มสลายแล้วครับ ส่วนในฝั่งของยูนะเมื่อต้องสูญเสียน้องชาย เธอก็เลือกตัดสินใจไม่เดินทางไปแผ่นดินใหญ่อีกต่อไปแล้ว และจะยืนหยัดต่อสู้กำจัดชาวมองโกร่วมกับจินต่อไป ส่วนเหตุการณ์ใน episode ที่ 15 จะเป็นการบุกยึดปราสาทชิมุระกลับมาแล้วละครับ แต่ว่าทัพทหารญี่ปุ่นจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ และจะมีอะไรเกิดขึ้นกับจินบ้าง ต้องรอติดตามกันต่อที่ Channel The Moof นะครับ สุดท้ายผมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel The Moof ด้วยนะครับและวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน
まだ諦めんぞ。
พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ